ข้าวเปลือก 100 กิโลกรัม หลังผ่านการเป่าแล้วจะเหลือเท่าไหร่ไปดู ที่คุณผู้ชมกำลังรับชมอยู่นะครับ ที่เห็นเป็นกองกองภูเขาใหญ่ ๆ นี้ก็คือข้าวเปลือกนะครับผมที่ทางโรงสีข้าว สีรุ่งเรืองพระอาทิตย์ครับ รับซื้อมาจากชาวนานั่นเองนะครับผมข้าวเปลือกมีลักษณะที่มีฟางนะครับ มีสิ่งเจือปนค่อนข้างเยอะมากๆนะครับผมดังนั้นนี่คืออีกหนึ่งธุรกิจของทางโรงสีสีรุ่งเรืองพระอาทิตย์ครับเจกใหม่ของเขาก็คือจะแพ็คข้าวเปลือกนะครับสำหรับให้ไก่นั่นเองนะครับผมวันนี้ก็เลยสั่งซื้อเครื่องเป่านะครับ เครื่องเป่าข้าวเปลือกจากทางร้านเกียรติการช่างชัยภูมิครับสำหรับวันนี้ผลงานจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวพาคุณผู้ชมท่านไปรับชมผลงานวันนี้กันครับ จุดแรกนะครับ จุดนี้ก็จะเป็นกระบะเทข้าวเปลือกนะครับผม ตัวนี้นะครับจะผ่านตะแกรงร่อนก่อน 2 ชั้นนะครับ ตะแกรงตัวนี้จะทำหน้าที่ทำความสะอาดเบื้องต้นนะครับ พวกฟางเศษใหญ่ ๆ ดอกหญ้านะครับ ก็จะเนี่ยฮะดูครับดอกหญ้า เนี่ยเศษสิ่งดอกหญ้าสิ่งเจือปนต่างๆครับ ก็จะถูกคัดออกก่อนนะครับเนี่ยฟาง ครับ ซึ่งตะแกรงชุดนี้จะมี2ชั้นนะครับผม หลังจากนั้นก็จะถูกผ่านไปที่เสานะครับ เสาตักไปผ่านตะแกรงอีกหนึ่งชั้นนะครับผม ตอนนี้ก็จะทำหน้าที่ ร่อนทำความสะอาดเหมือนกันนะครับ ผ่านตู้ลมผ่านหน้าซิกแซกตู้ลมมีขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยเรามีตัวนี้ครับ สามารถปรับเพิ่มแรงลมได้นะครับผมกรณีที่ลมมันแรงเกินไปแล้วก็ลดลมตรงนี้นะครับผม ที่เสาที่2ครับตักใส่ hopper นะครับผมสามารถนำถุงมารองตรงนี้ได้เลยนะครับ ใช้งานง่ายสะดวกสบายนะครับผม นี่ครับเดี๋ยวพามาดูข้าวที่ผ่านการเป่าทำความสะอาดแล้วนะครับ นี่ฮะ ดูครับ เหมาะมากๆครับ เป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับข้าวเปลือกนะครับผมจากที่เรารับซื้อมาเบื้องต้นแล้วก็ นำมาเป่าคัดทำความสะอาดเพื่อนำไปให้ไก่อีกทีนึงนะครับแพ็คขายนะครับก็เป็นการเพิ่มมูลค่านะครับให้กับข้าวเปลือกที่เรารับซื้อมานะครับ และโครงสร้างครับเรายังคงคอนเซปต์เดิมของทางร้านเกียรติการช่างชัยภูมิครับโครงสร้างเล็กกระทัดรัดนะครับผมแต่คุณภาพไม่เล็กนะครับผมมากับมอเตอร์ขนาด 3 แรงนะฮะของเวนส์นะครับผมมอเตอร์ 3 แรงนะครับใช้งาน ได้อย่างเต็มที่เต็มกำลังนะครับ มาพร้อมกับท่อแกบด้วยขนาด 2 เมตรนะฮะ แล้วก็ตัวไซโลตัวนี้ครับ hopper ตัวนี้ลูกค้าสั่งทำเพิ่มนะฮะ เพื่อที่จะ ง่ายต่อการใช้งานในการบรรจุถุงนะ เดี๋ยวลูกค้าก็จะ เอาตาชั่งมาใส่นะครับ บรรจุเสร็จชั่งนะครับ แพ็ค ได้เลยนะครับผม นี่ฮะตู้อบครับตัวนี้ก็เป็นข้าวเปลือกนะครับผมเยอะมากๆนะ ข้าวเปลือกที่รอที่จะทำเป่าทำความสะอาดนะครับ สำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะครับผมเครื่องนี้เป็นเครื่องเป่าทำความสะอาดข้าวเปลือกนะครับ มาพร้อมกับตัว silo hopper นะครับผมถังพักนั่นเองนะครับ ชุดนี้ครับเป็นเสร็จอยู่ที่ 60,000 บาทนะครับ สนใจโทรเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมรายละเอียดได้ที่ครับผม 0872273485 ครับ 0857780996 และ 0810706788 ครับ รับชมคลิปผลงานนะครับผมในช่องทาง YouTube ครับเกียรติการช่างชัยภูมิครับพิมพ์เข้าไปเลยฝากช่องใหม่ด้วยครับโรงสีข้าวเกียรติการช่างชัยภูมิ และในส่วนของทาง Facebook ครับเกียรติการช่างชัยภูมิเช่นกัน อีกหนึ่งแพลตฟอร์มครับ TikTok ครับพ่อค้าโรงสีข้าวเกียรติการช่างนะครับผมฝากเข้าไปรับชมผลงานด้วย ชมคลิปแล้วครับถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับพวกเราทีมงานเกียรติการช่างด้วยครับวันนี้ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ ข้าวเปลือก 100 กิโลกรัมหลังผ่านการเป่าแล้วจะเหลือเท่าไหร่ไปดู 22.95 36 36 แล้วก็อันนี้ 34 34 36 34 36 70 70 22 90 ประมาณ 93 กิโลครับผม 93 กิโลจากข้าวเปลือก 100 กิโลกรัมครับ เป่าแล้วเหลือ 93 กิโลกรัมก็หายไปประมาณ 7 กิโลนะครับผม